สวัสดีครับ อันนี้จะมาตั้งวาล์วนะครับ เรียบร้อย ก็ก่อนอื่นต้องถอดเลยนะครับ เวียงเวียงล้อแม่เหล็กมันมาตรงนี้ ก็ก็หมุนนะครับ หมุนล้อแม่เหล็กให้มัน อยู่ตรงขีดนะครับ จะมีขีดอยู่นี่ นี่นะ นี่ตรงนี้แหละ ตรงกลางนะ เอาตัว ตัว T นะ ไม่ใช่ตัว F เนี่ยเอาตัว T ครับ ตัว T มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันมีตัว T กับตัว F เอาตัว T ที่ตรงนี้แล้วก็ แล้วก็มาหมุนดู ฝาครอบวาล์วครับ โดยใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันออก มันร้อนครับเมื่อกี้นี้ ขันออกมาจะมีฝาครอบวาล์ว ตัวบนและตัวล่างนะ เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แหวนก็ได้ ตัวล่างน้ำมันมีไหมมันจะมีน้ำมัน นะ ลองขยับดูครับว่ามันดิ้นได้ไหม แล้วก็ ลองขยับดู มันต้องดิ้นได้ทั้งบนและล่าง ถ้าดิ้นได้เยอะไปมันก็ ห่าง ข้างล่างก็ห่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะตั้งวาล์วกัน ใช้ฟิลเลอร์เกตนะครับ ทำเป็นงอๆเนี่ยเสียบเข้าไป ขนาด ศูนย์จุดห้า นะ ใกล้ไปไหม ขยับดูรู้สึกว่ามันจะหลวมนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เบอร์เก้าครับ เบอร์เก้าทำการคลายมันครับ เบอร์เก้าเลย คลายครับผม แล้วก็ เราจะใช้ เครื่องมือพิเศษที่เราทำหัวมันเป็นเหลี่ยมแล้ว เอาไว้สวมสวมตรงนี้แหละ ปักหมุนเข้านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ล็อกไว้ ก็ล็อกไว้เฉยๆนะตัวนี้ เบอร์เก้า แล้วเราก็หมุนไปแล้วก็ ไปขยับดู ให้มัน ให้มันไม่หลวมมากไม่ฟิตมากนะครับให้มันสอดได้พอดี ถ้ามันยังหลวมเราก็ขันเข้าไปนะ โอ้แน่นอันนี้แน่นไป ถ้าแน่นไปก็คลายออก แต่ว่ามันพอดีครับ พอดีแล้วก็จับตัวนี้เลย จับตรงหัวมันเนี่ย ตาม Lazada ก็มีขายนะครับแต่ผม ทำเอา แล้วก็ล็อกจับไว้ กดไว้นิ่งๆแล้วก็ ขันล็อกเข้าไปครับ นั่นก็ถอดออกมาดู เข้าได้ไหม แล้วก็มาเช็คครับ มันเข้าได้ไหมมันต้องเข้าพอดีนะมันต้องไม่ไม่ ไม่หลวมไม่นั่น mark นี่ก็อย่าให้เพี้ยนนะครับ mark mark ตรงนี้ก็ ต้องอย่าให้เพี้ยน ถ้าเพี้ยนนี่ก็ไม่ได้ เช็คดู ยังไง จังหวะมันอาจจะดูยากหน่อย อืม อ่าแล้วก็ขัน ล็อกอีกที โอเค ขยับดู ได้แล้วครับ ทีนี้ก็เป็นตัวล่างทีนี้ ตัวล่างก็เหมือนกันนะครับ ตัวล่าง ตัวล่างก็ สอด แผ่นนี้เข้าไปเหมือนกัน โอ้ตัวล่าง ห่างเยอะเลยนะครับตัวล่าง เราต้องคลายออกนะ คลายออกแล้วก็หมุนปรับ เอาตัวนี้สอดไว้ก่อนแล้วก็ หมุนเข้าไปครับ ใช้ขนาดเท่ากันนะครับ ศูนย์จุด ห้า นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกไว้ ใช้ตัว ที่เราทำเป็นหลุม จับไว้นะครับ แล้วก็ล็อกครับ แล้วก็ขยับดูว่ามันจะชิดไปไหม จะหลวมไปไหมครับ ถ้าได้แล้วก็ จับให้แน่นแล้วก็ล็อกไว้ครับ แต่ว่าได้แล้วก็ล็อกเลยนะครับ อย่ากดแรงเกินไปนะครับ กดแน่นเกินไปก็ เกลียวรูดเกลียวเสียได้ครับ กะว่ามันได้แล้วนะครับ ก็พอนะ ขยับดู ก็มีติ๊กติ๊กอยู่แต่ว่า ไม่ห่างเหมือนตอนแรก ตอนแรกมันห่างไป เอาเข้าอีกหน่อยนึงก็ได้นะ รู้สึกมันจะหลวมไปนิดนึง คลายออก คลายออกแล้วก็ หมุนเข้าหน่อยเดียว เอาละ แล้วก็ล็อกครับ จะชิดไปไหมบ้าเนี่ย โอ้ชิดไปไม่ได้ครับ ชิดไปไม่ได้เอาออกไหม ที่ผมหมุนเข้ามันตามเลย โอเค อืมได้แล้ว แต่ว่ามันเข้าพอดีครับเบียดเบียดหน่อย ได้ละ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝามีโอลิง เข้าไป ขันพอประมาณนะ สิบเจ็ดขันพอประมาณ ไม่ต้องเอาแน่นมากครับ ตัวบนด้วย ตัวบนก็ รู้สึกว่าน็อตมันจะเสียแล้วล่ะ หัวมันไม่ดี โอเค ก็มา เช็คดู mark เพี้ยนไหมไม่เพี้ยน ตัว N ตัว N ก็ ตรงนะครับตรงพอดีตรงติ่งนี้พอดีนะ จะมีติ่งอยู่นี่นะ ตรงกลางยังยังหัวน็อตหน่อยหนึ่งนะ เนี่ย ตรงนี้นะครับมันก็ตรงนี้พอดี ประกอบเข้าไปแล้ว ก็ขันน็อตครับ แล้วก็ใส่ อะไรนะ ใส่ขา ขาเกียวครับ ใส่น็อต ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ สำหรับการตั้งวาล์ว แล้วน็อตขาดครับระวัง โอเคก็เป็นอันเสร็จสำหรับการ ตั้งวาล์วของ เวฟร้อยนะครับจะเป็นเสื้อดีมนะครับ การเปลี่ยนคว้าน ลูกใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ